สบายดี <laughs> โอ้ หนาวครับพี่น้องหนาว โอ้หนาวครับค่ะ สามองศาได้ไหม นะพี่น้อง สี่เป็น โอ้ย กินแต่ส้มผักเสี้ยนก็แล้วคาบเข่าตัวนี่ไหม นี่พี่น้องเบิ่งครับ ส้มผักเสี้ยนเด้อ นี่ครับ ปลาดุกครับย่างมีไหมครับพลัดสื่อนะครับรถ เข็นข้างทางเด้อพี่น้องกันเนี่ย ตัวสีสีละครับ ปลาด ครับ ตัวละ สามสิบห้าบาทพี่น้อง ตัวเดียวนะครับ แก้วตั้งหาก ข้าวเหนียวยี่สิบบาทรวมแล้วหนึ่งร้อยบาทโอ้โหอิ่มเลย ที่แรกว่าจะตำแตงเด้อพี่น้องครับเพราะว่าผักหลาย เนี่ย เขือขึ้นก็มีเลยพี่น้องเอามากินกับส้มผัก ครับเข้ากันได้เลย แตง นี่ครับ แตงไรนี่ว่าสิตำแบบที่เนี่ยเลี้ยวหาบักกอกบ่เห็นนะครับมีแต่บักนาวก็เลยบ่เข้ากัน เอาแบบนี้นะครับแบบ บ้านๆนะครับจำเจียวกัน นี่ นะครับเพื่อพี่เพื่อนเราครับผม อืม โอ้ ยัดใส่ด้วย ขิงข่าตะไคร้ตัวนี้ อืม ปลาดุกหนาหนาวบ้าง อืม สมบักเสียน อืม อืม ห้องห้องออกออกเลย เจอสมบักเสียนเลยน้อง จวดกันบอกเที่ยงคืนเนาะ อืม กระเทียม อืม อืม ตัวพ่อขนาดพี่น้อง อืม เขาไม่บ่อยก็อ่อนเนี่ย อืมแจ่ว อืม ป่ากำลังมัน เนี่ยเป็นว่าข้าวใหม่ปลามันพี่น้องครับ เบ้อนี่ แจ่วพริกดิบ เราก็เฮ็ดแซ่บอยู่ เนาะ ส้มผักพี่น้อง อืม ขอไปครับ ผมโยนเมล็ดไปทางป่า อืม หน้าฝนก็ขึ้น <coughs> บ่สมหลายพี่น้องสมพอดี สมบักบัว สมหลายก็บ่แซ่บ สมพอดีพี่น้อง ผมไม่ได้เช็ดหน้ากล้องมั้ง ปลาดุก คุยแก้ว นี่ครับ เออ กิน พร้อมกลางกลางเส้นบ่ค่อยแข็งมันเหรอ ปลาขนาดพอเหมาะ นี่ครับ สมผักเสียนครับพี่น้อง อากาศเย็นๆเข้ากันมากเลย โอ้ โอ้พี่น้องครับ เออ ต่อพี่น้องต่อ โอ้ปลาแดก จังซี่ แซ่บ นี่ครับเบิ้ง มีปลาแดกด้วยหัน นัวตื่นกัน อืม โอ้ แจ่ว สิมันกลางวะเนี่ย สีกปลาแดกอยู่ได้พี่น้อง ปลาแดกเป็นตอนเลยให้มัน เออ อืม แจ่วเบิดพอดีพี่น้อง เออ ไปทางมาครับพี่น้อง อ่า อืม ครับพี่น้องครับ ขอให้อยู่ดีไม่แห้งนะครับสู้สู้คนครับมื้อนี้ คักแล้วล่ะปิ้งปลาดุก สองตัวนะครับย่างแต่หัวนะฮะ จักแสบพอแสบ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับอยู่ดีไม่แห้งสู้หูสู้คนนะครับ แสบคักแสบคักเลยเบ้ยยังแต่กลางพี่น้องนะ พอกันไหมครับพี่น้องครับ เออ